천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해 어디야.
พ่อเราให้อาหาร
ส่งให้น้องจีนดูดิ
พี่ไอติมพี่ไอติมมาดูโบโบเร็ว โบโบกำลังวิ่งเร็ว โบโบ
โบโบน่ารักจังเลย อะไรน้องกำลังออกกำลังกายอยู่เลยเพราะว่าน้องลดความอ้วนน่ะ
ทำไมเขาน่ารักจัง
น้องจะลดความอ้วนสักหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ลดอ่ะ
โบโบ มีมี่ชอบมา
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปเพราะว่าน้องชอบวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
เนี่ยเขาเครียดเนี่ยเขาน่าจะเครียดมาก
วิ่งอีกวิ่งอีกลดความอ้วน
ตอนที่เขาเดินผ่านวง
เขาจะเป็นพี่ตูน
ตอนที่เขาเดินผ่านวงอ่ะหนูหมุนวงล้อให้เขาดูอ่ะแม่
พี่ตูน ทุกคนเก้าไปเก้าขาไป
หนูหมุนวงล้อให้เขาดูเขาเลยลองมาวิ่ง
คุยน่ารักอะเดี๋ยวให้อาหารนะ
ของพี่ออมเขาวิ่งฟรีเนี่ยรอฟรีเนี่ย เขาวิ่งเก่งมาก
พ่อออกไป เมื่อกี้น้องมอง ถ่ายต่อไปสิน้องกำลังลดความอ้วนน่ะ
มีมี่ไม่เคยวิ่ง
โบโบซน
น่ารักจังเลย
เอาแล้วมิมี่อ่ะ
มิมี่ก็
เอามิมี่ไปไหนแล้วอ่ะ
มิมี่อยู่ตรงนี้
มิมี่อยู่ข้างบนเหรอลูก
ไม่ใช่
อยู่ข้างล่าง
มองดูอยู่
โอ้ทำไมเขาขี้เกียจอย่างนั้น
โอ้เขามองเขาแอบมอง
แอบมอง
เขินกล้องแน่เลย
วิ่งต่อไปดีกว่า วันนี้อยากเป็นพี่ตูนจัง
เอาพูดต่อดิพี่ไอติมเจ้าของโบโบ
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งให้เหมือนพี่ตูนจะได้เล่นของเล่นหรือยังเนี่ย
ไปมองเขาฝั่งนู้น ไปมองเขาฝั่งนู้นเร็วไปบอกเขาดิบอกน้อง
น้องขอเล่นต่อไปนะ เล่นต่อไปกว่า ว่าแต่น้องเขา ว่าแต่พี่ออมสิน ว่าแต่ พ่อตัวพี่ออมชื่อว่าอะไรอ่ะ
เขาบริหารแขนขาเขา
มิมี่เหรอมิมี่ พี่มิมี่แอบมองอยู่ใช่ไหมดูน้ำดูเข้าไว้ดีๆนะ
ให้มีมี่เล่นบ้างก็ได้
โอเคไหม ต้องออกกำลังกายบ้างนะ ต้องออกกำลังกายบ้างโอเคไหม ไปดีกว่า กินอาหาร
มีมี่ขี้เกียจใช่ไหม
แต่ก็เดิน
งานน้องติน
โบโบ้มันเห็น
น้องให้อาหารมันอะ
แม่มันเดินมันจะไปเล่น
ให้อาหารมันเพื่อเป็นความ ให้อาหาร
อย่าไปยุ่งกับเขา
เขาให้เขาออกกำลังกายก่อนสิ
เดี๋ยวเขาก็เหงาอีกหรอก
เอากินไหม
เขาออกกำลังกายอยู่
เราให้รางวัลคนเก่งนะ โอเคไหม ให้เจ้าตัวนี้ก่อนแป๊บ มันต้องการอาหารหรือเปล่า วิ่งวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่งวิ่ง
โบโบนักวิ่ง
วิ่งตูน พี่ตูนเข้มแข็ง
มีมี่ถ่าย
โอ้จะค่อยๆขึ้นบันไดแล้วพี่ออมเขาจะเข้าบ้านแล้ว
ไม่ ไงตาม
อื
เดี๋ยวคืนนี้เขาก็มานอนด้วยกัน
ม
จากมสน จากมสม
เออเขาเข้ากล้องแล้วพี่ออม
อือหือเอายิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยบอกโบโบ
เข้าบ้านแล้ววิ่งแล้ว
ยิ้มเร็วโบโบ
มีมี่เขินกล้อง
โบโบยิ้มเร็ว โบโบต้องสู้เข้มแข็งเนาะ ใช่ไหมมิมี่มิมี่ มิมี่ มิมี่อยู่บ้านหลังนี้ทำไมอ่ะ เราให้ของเล่นฮะ มิมี่เราให้ของเล่น อ่ะมิมี่ของเล่น
อย่าเอาไปตันทางเข้าเขา
ฉันคือมสม เอ้ยแกไม่กลัวแกหรอกฉันจะเล่นของเล่นอย่างแก
พี่ออมน้องเอาเต่าทองเข้าไปแล้ว
เอาไม่
ตีไม่เอา
ในบ้านเขา
เขาวิ่งอยู่
ในบ้านเขา
อ๋อให้ตัดทอง
ออกมา ออกมาสิ ออกมา ออกมา
กระเป๋าไม่มีใส่
ตัวเองหัดออกมาบ้าง
เหลือแต่กระเป๋านักเรียน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
อย่าไปจับเขา
ตีให้เขาวิ่งก่อนก็ได้
น่ะเขาจะวิ่งต่อ
เขาหนีแล้วตีมเดียวเขาจะวิ่ง
เอ้ยฉันกำลังจะวิ่งอยู่เลยอ่ะเจ้ามนุษย์แบบ
เอาเขาจะลงบันไดให้เขาลงบันได
แม่ทำไมบันไดมันลอยอย่างเงี้ย
ก็เขาอยู่ข้างบนนะมันกระโดด
ก็ฉันจะว่ายน้ำอ่ะทำไมอ่ะ วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
แม่บันไดมันกระดกเองอ่ะ
มสม
มันขึ้นไม่ได้
แม่ครับ มาอยู่ตรงนี้ให้หนูหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่ไงมันไม่ลงล็อก
ตัวกลมแล้ว
จากมสน
จาก
เล่นไหม
เอาให้เขาขึ้นให้เขาขึ้นบันได
แม่ ต่อทอง จากมสม มีตำนาน จากมสน
ไปฉี่
มีตำนาน
เขาฉี่แล้วเหรอ
นี่ไงเขาไปนั่งฉี่
ออโต้ เขาฉี่เห็นฉี่ปะ เขาอื้อด้วยพี่ไอติม
เขาไปนั่งอือเขาไปนั่งฉี่
โอ้ทำไมเขาฉลาดจังเลย
นั่นแหละข้อฉี่เขา
โอ
ก็หนูบอกแล้วว่าเขาขี้
้
เนี่ยเขาฉี่เสร็จแล้วน่ะ
ฉลาดอ่ะ
โอ้เขาฉี่เสร็จเขาก็ไปป้าดเขารู้แท้
ก็เขาว่า
เออนั่นน่ะ
หนูบอกแล้วว่าเขาว่าแสนรู้
มิมี่เขาไปฉี่
แสนรู้ด้วยกลัว เจ๋งไปเลยหนูแฮมสเตอร์
มิมี่เป็นนางอายนะ
แบบนี้เอาหนูแฮมสเตอร์ไปไหนมาไหนก็ได้นะเนี่ย
เขา
นี่เขาหลบ
อืมมิมี่เขาเป็นนางอาย
แต่ว่าที่โรงเรียนห้ามเอาไป
หรือว่าเขาเขินพ่อกับแม่
ออกกำลังกาย
เขาเขินพ่อแน่เลยปกติแม่ไปเล่นด้วย
เล่นไหม เล่นลูกบอลไหมถ้าเล่นเราให้ ไม่เล่นอะจากวิ่งต่อเพราะว่าวิ่งเป็นออกกำลังกายอะ น่ารัก
ไปหากันละ
แล้วก็ไปต่อ แล้วก็หมุดท่อ แล้วก็
เดี๋ยวก็มาน้ำน้ำ
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
เหนื่อยเดี๋ยวก็มากินน้ำ
เขามากินหรือเปล่า
เขาไปแต่งสวยอยู่มั้ง
เอาแต่ทำไมเขาแอบอ่ะ
เขาแอบแต่ง
หิวเนี่ย
อ้าว
เอาวิ่งต่อโอ้ขยันจังเลย
วิ่งต่อ
โอ
ก็ดีดนะมิมี่
้
โบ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 
เออโบโบก็ดีดแทบโบโบ ไปเขียนชื่อให้เสร็จ
ก็แม่ไอ้นี่ สนใจแต่หนูแฮมสเตอร์ไม่สนใจหนูบ้าง
ก็ขึ้นบันไดพ่อถ่าย
ปัดโต หนูตัวนี้
เขาก็เข้าบ้าน
ขึ้นแต่บันไดแล้วก็เข้าบ้านฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล
ถ่ายไม่ทันเขา
ถ่ายทัน
พ่อลองซูมเข้าไปในบ้านเขาสิ
เห็นไหม
ลองซูมสิพ่อ
น่าอยู่จังเลย
ลองซูม
บ้านเขาหลัง
มิมี่เขาขึ้นบ้าน
เขาขึ้นบ้านอย่างเดียวนางอาย
พ่อ
เอาอันนั้นปีนแล้วพ่อไทย
ครับ โอ้โหเขาจะปีนไปไหนนั่นโอ้โหทำไมเก่งจังเลย
พี่ออมก็ปีนขึ้นโดยไม่ใช้บันได
เขาจะไปไหนนะ
เขาขึ้นได้เฉยอะ
เมื่อกี้หนูเห็นเขายืนสอง
ไม่ใช้บันได
เขาตามเข้าบ้านเห
ขาด้วย
เขาจะเข้าบ้าน
รอ
ลงดิ เขาจะลงแล้วเนี่ย
โอ้ย
อ๋อปีนขึ้นตรงนั้นแล้วจะลงตรงนี้
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่น่าจะปีนลงตรงนั้น
ตอนนี้
เขาจะลงตรงที่เดิมเขา
ไม่รู้จะลงยังไง
แม่ เอาหาอาหารหิวแล้ว เขาหาอาหารกิน
อาหารในตะกร้าตรงนี้ก็มีอาหารทำไมไม่หากิน
เอาพี่ออมทำไมไปปิดปากอย่างนั้นทำไม เปิด หรอ
มีมี่เขากินข้าว
จ้าเอ
จากนสม
๋
อย่าไปดันแรงลูกเดี๋ยวเขาตกใจ
นี่ตำนานอันนุย มาสูสิ
วิ่งต่อแล้ว
วิ่งต่อดีกว่า ก็คุณชอบวิ่งต่อด่ะ
ถามน้องนี่น้องเหนื่อยไหมนะ
ไม่เหนื่อยจะวิ่งต่อ
น้องอยากเป็นพี่ตูน
อะไรนะ
ทำไมมีมี่ขี้เกียจจังเลย
ใช่อยู่แต่บ้านไม่เห็นสนใจอะไรเลย
สู้โบโบได้ไหม
สู้โบโบไม่ได้
โบโบ้นี่มันเก่งจริงๆเลย
ใช่เป็นหนูที่ขยันด้วย
แสดงว่ามันนอนเอาแรงเยอะแล้วไง
ใช่
เขาเหนื่อย
โอ้หนูเหนื่อยจังเลยอะแต่อยากทำต่อ
ซนเหมือนกันนะเนี่ย หนูเดี๋ยวถล่ม
โจโจโจ
เอาชวนน้องดิ
น้องโจโจโจ
อย่าพิง
บ้านเขาพัง
ชวนน้องคุยดิ
โจโจโจ
ถามน้องนี่น้องเหนื่อยยัง
น้องชินโจโจ มิมมิมจม
มีมี่ก็นอนอยู่ในบ้านนอนเฝ้าโบโบเล่น
ก็คนเป็นเด็กขี้เฝ้าอ่ะ ขี้ขยันหรือว่าไม่ขี้ขยันเนี่ย ดูดูดู โจโจโจ โจโจโจ
อ่ะไปเขียนต่อนะ
ไป bye bye เดี๋ยวพี่ไอติมจะไปทำการบ้านก่อนนะครับ พี่ไอติมมาบอกน้องเร็ว พี่ไอติมทำการบ้านก่อนบอกน้องเร็ว
ทำการบ้านก่อนนะ
โอ้โหมาวิ่งอีกแล้ว
ก็คนอ่ะ
หนูเอา
เป็นเด็กขี้เซา
เก้าอี้ไปเก็บฝั่งนู้นไปพับเก็บหน้า
แม่มันยังวิ่งต่ออ่ะ
เขายังวิ่งต่ออยู่เลย
ข้างๆโต๊ะก็ได้ ข้างโต๊ะทางนี้แหละ
ตอนนั้นหนูว่าแล้วทำไมมันเสียงอะไรเสียงหุ่นนี่เอง แม่คะ แม่เก็บให้หนูนะ
ครับ
หนูทำเสร็จแล้ว
ครับ
แม่แบบนี้สวยไหมอ่ะ แม่ครับแบบนี้
ได้
อยากไม่
ไปแล้วนะ bye bye เพื่อนๆโบโบไปแล้วนะ
โบโบ โบโบ พี่ทำการบ้านก่อนนะโบโบ
พี่ไอติมทำการบ้านก่อนนะครับ โบโบนี่เก่งจริงๆเลย
พ่อใช่โบโบ
มีมี่ออกมา
เขาออกมาแล้วเหรอลูก
ไม่หยุดทำด้วย โบโบ
จะเอสาวน้อย
หนูก็ชอบออกกำลังกาย
ไม่ถ่ายเขาเขาหยุดวิ่ง
สาวน้อยมีมี่
หนูชอบออกกำลังกายเยอะเหรอแม่แม่
ไม่ถ่ายเขาเขาหยุดวิ่ง
สาวน้อยนางอาย
แม่แม่หนูเคยออกกำลังกายเยอะไหม
ไม่เท่าโบโบ้ครับ
เมื่อกี้ถ่ายเขาเขาไม่ถ่ายเขา
เหรอ
บางครั้งพอถ่ายเขาก็
นางคนนี้จะนอนอย่างเดียวเลย นางคนเนี้ย
ก็อยากนอนนี่ทำไมไม่ให้นอน
อันนี้ขี้เกียจจังเลยนางคนเนี้ย
มีมี่นางอายมีมี่
เรานางอาย ตอนนี้เขาได้เป็น
ฉายาเขา
ประกวด
เอาเขียนให้เสร็จเร็วๆมัวแต่พูดมาก ยังตัวอะไรต่อ เร็วๆ
ตัว
อืม เขียนสวยๆนะ
และต่อไปก็
ว้าหลับแล้วนางอายเราอ่ะ
นั่งเฝ้าโบโบ
อ่า
โบโบ้นี่สุดยอดจริงๆเลย โอ้โหไม่มีเหนื่อยเลยพี่ออม
พลังไม่หมด
10 กว่านาทีแล้วเนี่ย
วิ่งนานแล้ว
วิ่งนานมากแล้ว
เป็นชั่วโมงแล้วมั้งอะ
10 นาที
หมายถึงวิ่งแต่ก่อนหน้านั้นอีกเนาะ
โอ้โห
ก่อนที่
เสร็จแล้วอ่ะ
ถ้าวิ่งก่อนพ่อจะถ่ายอีก
ถามน้องนี่น้องเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
น้องเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมอ่ะ
อืม
น้องก็บอกว่าเหนื่อยสิครับแต่ผมอยากมีพลังเหมือนพี่ตูนบ้างอ่ะ ผมอยากวิ่งเร็วอะครับผมก็เลยวิ่ง โอ้มีสอง
มาพี่ไอติมมาบอกน้องหยุดวิ่งได้แล้วเหนื่อย
ไม่ว่ายังไง
โอ้ยเขาบอกอาจารย์ไป
อ่ะพี่ออมอัปเดตอาการน้องนี่น้องมาอยู่เป็นไงบ้างน้องมาอยู่บ้านเรา
สบายดีนะแต่ว่ามีกรง
น้องจะนอนตอนมาถึงใช่ไหมพี่ออม
อะไรด้วย ใช่โอ้ตรงนี้เป็นที่พักหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันรู้ให้
แล้วเขาก็เพิ่งมาดื้อตอนนี้
อ๋อก็มันเป็นที่พักก้า
ดีใจไหมที่น้องเขามาอยู่ด้วยกับเรา
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมากเสมอ ขี้
ขี่
เขาขี้แม่มันเป็นอย่างนี้
เขาฉี่โชว์กล้องเลยเขาไปฉี่
ปีมสน
ถ้าชอบน้องก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะใช่ไหมพี่ออม